สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสาระน่ารู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ผักกาดขาวที่มีจุดดำๆ ไม่ได้สกปรก ควรรีบคว้าเอาไว้ ซื้อกลับบ้านไปกิน คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่า ผักกาดขาวมักมีจุดด่างดำเล็กๆน้อยๆตามลำต้น และใบจำนวนมาก หลายคนคงคิดว่ามันอาจทานไม่ได้ ดังนั้นเวลาเลือกซื้อก็จะเลือกต้นที่ไม่มีจุดดำๆ เพราะดูสวยน่าทานมากกว่า แต่รู้อะไรไหม ที่จริงแล้วจุดสีดำเหล่านั้นเป็นสัญลักษณ์ของสารอาหารในผักกาดขาวต่างหากค่ะ สื่อต่างประเทศรายงานว่า ผู้จัดการร้านขายผักดองแห่งหนึ่ง ได้ออกมาเปิดเผยในรายการของประเทศญี่ปุ่นว่า หลายคนเข้าใจผิด ไม่กล้าซื้อผักกาดขาวที่มีจุดดำๆ จึงอยากจะนำเรื่องราวนี้ออกมาเล่าสู่กันฟัง และเป็นความรู้แก่ผู้คนมากขึ้น เพราะผักกาดขาวในปีนี้มีจุดดำจำนวนมาก แต่ไม่ใช่เพราะมันสกปรกหรือเป็นเชื้อราหรอกนะ แต่เป็นโพลีฟีนอล โพลีฟีนอลคือสารอาหารที่มีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพ คือต้านอนุมูลอิสระ ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ต้านแบคทีเรีย ไวรัส และป้องกันฟันผุ ดังนั้นจะมีเพียงผักกาดขาวเท่านั้น ที่เมื่อรับสารโพลีฟีนอลเข้าไปจำนวนมาก แล้วจะทำให้มีจุดดำๆเกิดขึ้น ในความเป็นจริงแล้ว ผักกาดขาวทุกต้นล้วนมีโพลีฟีนอลทั้งนั้น แต่โพลีฟีนอลเดิมมีอยู่ในเซลล์ผักกาดขาวอยู่แล้ว แต่ถ้าได้รับสารอาหารโพลีฟีนอลมากเกินไป และเมื่อสารชนิดนี้ระเหยออกมาสัมผัสกับอากาศ ก็จะกลายเป็นสีดำ และกลายเป็นจุดด่างดำเล็กๆ ที่เราเห็นนี่เอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ